สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ครูฝนมาอัดคลิปวิดีโอให้เด็กๆทบทวนความรู้เกี่ยวกับการนับเลขจินตคณิต วันนี้คุณครูสอนท่าเพิ่มเติมเข้าไปให้เด็กๆอัดวิดีโอ ทบทวนความรู้ของเด็กๆมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ดังตัวอย่างเช่นวันนี้ พร้อม เซตศูนย์ หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ให้นักเรียนทบทวนการนับนิ้ว ยี่สิบ นะคะวันนี้ แล้วคุณครูจะรอดูคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆ โอเคไหมคะ บายบาย ไว้คุณครูจะรอให้คะแนนนะคะ สวัสดีค่ะ